พวกเราเป็นสภานักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสี่ บ้านทุ่งกระถิน วันนี้พวกเรามาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ไปเลือกตั้งซ่อมสสแทนที่ว่างของจังหวัดราชบุรี อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ
ปลายปากกา ประชาชนต้องไปเข้าคูหาเลือกคนดีเข้าสภา
พ่อพ่อพ่อพรุ่งนี้อย่าลืมมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เลือกตั้งอะไรลูก
เลือกตั้งสสจังหวัดราชบุรี
อ๋อที่ว่าเลือกตั้งซ่อมตำแหน่งที่แทนตำแหน่งที่ว่างใช่ไหมครับทำไมพ่อต้องไปด้วยล่ะ
คนไทยต้องใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพ่อขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ
โอเคค่ะ
ยี่สิบสี่มีนาสองห้าหกสองขอเชิญพี่น้องออกกันมาเร็วไว แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นช่วงเวลานี้เป็นของปวงชนชาวไทย
และหนึ่งคนหนึ่งเสียงมีค่าเท่ากันมาช่วยกันคัดสรรคนเก่งคนดีเป็นประชาชนอย่าง
ทำไมล่ะลูก ตอนนี้เราก็เดือดร้อนนะ ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ยังไม่จ่าย นี่เขามาตัดหม้อไฟแล้วนะครับ ตอนเนี้ย
แต่ประชาธิปไตยสำคัญกว่า เขาให้เงินเรามาแค่นี้ แต่เขากอบโกยร้อยล้านพันล้าน ประเทศไม่พัฒนา
อืมมันจริงเหรออ่ะถ้างั้นพ่อเชื่อลูก เอาเงินคุณคืนไปครับ
หนูรักพ่อนะ
ครับผมพ่อเชื่อลูก
พวกเราชาวไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสี่ บ้านทุ่งกระถิน ขอยึดมั่นอยู่คู่ประชาธิปไตย ขอเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป